สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักของชาวธาตุน้ำประจำวันที่1ถึง15ธันวาคมนะคะในส่วนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำค่ะคือผู้ที่มีลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะในส่วนนี้ไม่เอาผลของการทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากันเนาะเพิ่มเติมในส่วนนี้นิดนึงค่ะว่าในการทำนายของโบค่ะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันไว้ด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะที่ชาวธาตุน้ำที่อยู่ในส่วนของคนโสดและจะไปที่สถานะของคนคุยไม่ชัดเจนและจะไปที่ part ของคนมีคู่นะคะขอดูพลังงานของคนโสดหน่อยค่ะ พลังงานของคนโสดชาวธาตุน้ำค่ะสถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นประมาณไหนเอ่ยสถานการณ์ก่อนหน้านี้ไพ่ใบแรกนะคะเป็น10ไม้เท้าไพ่ใบที่2เป็น2ดาบนะคะคนโสดค่ะก่อนหน้านี้เจอความรักความสัมพันธ์ที่มันมีในลักษณะที่ความเกิดความไม่จริงใจเกิดความไม่ตรงไปตรงมาเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณไม่อยากเจอคนที่แบบไม่จริงใจอีกแล้วคุณไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์กับใครอีกแล้วคุณมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะเจอใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ณตอนนี้ขออย่างเดียวเลยอย่ามา toxic ในชีวิตฉันอย่ามาปั่นป่วนเรื่องงานอย่ามาปั่นป่วนในสมองฉันเลยนะคะเพราะรู้สึกว่าหัวปวดมากๆนะก่อนหน้านี้นะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองยังไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของใครแล้วก็โฟกัสแค่เรื่องของการงานและตัวเองเท่านั้นนะคะทีนี้ไหนขอดูในช่วงวันที่1ถึง15นี้หน่อยนะคะ1ถึง15ธันวาคมค่ะคนโสดชาวท่าน้ำเป็นอย่างไรคนโสดชาวท่าน้ำนะคะย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะชาวท่าน้ำค่ะสิ่งที่โบเห็นผ่านหน้าไพ่นะคะครึ่งเดือนแรกนะคะของคนโสดเนี่ยจะเจอสถานการณ์ในลักษณะที่ว่าตัวของเราอาจจะเจอคนที่ถูกใจตรงใจนะคะต้องการชอบมี passion ด้วยนะคะแต่ว่าตั้งป้อมตั้งกำแพงใส่นะอาจจะเป็นคนที่เราแบบรู้สึกได้ว่าอุ้ยเขาตรงสเปคเราทุกอย่างเขาพร้อมทุกอย่างแต่ตัวเราเองยังไม่พร้อมที่จะเลือกเขาก็เป็นไปได้หรืออาจจะหมายความว่าตัวเราเองมีมาตรฐานในการเลือกคู่เลือกคนที่เข้ามาค่อนข้างสูงนะคะเจอคนที่ถูกใจไหมเจอคนที่ใช่ไหมเจอคนที่มีเสน่ห์มีผลต่อใจเราไหมเจอแต่ถามว่าคนคนนั้นที่เราเจออะเวลมันถึงเราหรือยังยังนะคะเพราะเราอาจจะเป็นคนที่สเปคสูงพอสมควรในช่วงระยะนี้แล้วก็มีกำแพงในความสัมพันธ์ด้วยคนโสดอาจจะยังต้องโสดต่อไปค่ะอาจจะมี moment แบบแอบรักแอบชอบให้พอกรุบกริบนะคะทีนี้ไหนขอดู energy ของคนที่เข้ามาหน่อยนะคะคนโสดพลังงานของคนที่เข้ามานะคะน่าจะเป็นคนไกลนะคะเช่นคนที่อยู่ต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างนี้เป็นไปได้หรืออยู่คนละที่นะคะหรืออาจจะหมายความว่าต้องเดินทางไปทำงานถึงเจอกันก็เป็นไปได้นะคะคนคนนี้มาในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรืออาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะคะในการตัดสินใจในชีวิตที่มันต่ำกว่าคุณเช่นอาจจะแบบว่าการหน้าที่การงานไม่ได้เท่าคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้คนคนนี้ค่ะดูมี energy ของความที่สดใสร่าเริงเนาะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าถ้าบวกลบก็ประมาณ 6-8 3 ปี 6 ปีและ 8 ปีก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูพฤษภกันแล้วก็มังกรได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้โบบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอเขาคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากเข้าไป support เข้าไปดูแลเขาอะเพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณดูแบบดูแลเขาได้ คุณดูแบบใส่ใจเขาดี คุณดูแบบ เจอกันครั้งแรกรู้สึกปิ๊งเลย รู้จักกันครั้งแรกรู้สึกใช่เลย หรือบางคนเจอกันบนโลกออนไลน์ในลักษณะของแอปหาคู่ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ขอไพ่แนะนำสำหรับคนโสดชาวท่าน้ำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำคนโสดชาวท่าน้ำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำคนโสดชาวท่าน้ำค่ะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็น3เหรียญ พลังงานไพ่ใบที่2เป็น6ไม้เท้า ใบที่3เป็นเด็กไม้เท้านะคะ จริงๆแหละคนคนนี้นะอาจจะมีพลังงานของคนที่อยู่ไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาต้องคุยกันในเชิงที่แบบต้องแชทคุยกันอะต้องแชทคุยกันต้องคุยกันผ่านโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ออกแนวแบบ ถ้าพูดตรงๆอะนะ มันเป็นในลักษณะที่ว่าตัวของคุณเองอะค่ะ ยังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันยังไม่ได้เหมาะที่จะไปในทิศทางที่ควรที่จะคบต่อนะคะ อาจจะหมายความว่าไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการงาน มีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของ การเงิน หรือมีผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จขึ้นในชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็น connection ที่ดีๆในเชิงที่แบบว่าทำให้คุณแบบมีพลังงานนะในการทำงานเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะยังไม่เห็นพลังงานของความรักผ่านหน้าไพ่สักเท่าไหร่นะ เป็นการพบเจอกันแบบประเดี๋ยวประดาวอะไรอย่างเงี้ยมันมี moment นี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดไปโฟกัสในเชิงที่จริงจังมากนะคะ ถ้าเห็น energy แบบนี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อที่สถานะความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนชาวท่าน้ำกันบ้างนะคะ คนคุยไม่ชัดเจนชาวท่าน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้หน่อย ธาตุน้ำไพ่ธาตุน้ำขึ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วย2เหรียญ แล้วก็ตามด้วย โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำโดยเฉพาะเน้นย้ำเลยกับชาวราศีพิจิกเนี่ย นะ <laughs> ทำไมต้องราศีพิจิกแอบเห็นแหละนะจริงๆก็มีทั้งมีนกรกฎพิจิกแหละแต่หนักๆไปที่ราศีพิจิกนะคะดูเหมือนกับว่าพลังงานของคุณนะคะสถานการณ์ก่อนหน้านี้มีการเอาใครคนใดคนหนึ่งออกจากหัวไม่ได้เอาเรื่องบางเรื่องออกจากหัวไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณมีความรู้สึกได้กลิ่นค่ะว่าคุณกำลังเป็นช้อยเป็นตัวเลือกในชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งแล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าตัวเองอะยังอยากประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้อยู่นะแต่ลึกๆแล้วถามว่าทนไหวไหมทนได้ไหมไม่อยากทนอะทนไม่ไหวทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็น feeling ประมาณนี้เลยนะอยากตัดจบออกไปจากชีวิตให้มันรู้แล้วรู้รอดไปซะแต่ว่ายังทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ยังมีผลต่อใจยังมีผลต่อความคิดยังมีผลต่ออะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเรานะคะก็เลยเลือกที่จะ balance นะคะความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะคะทั้งๆที่ตัวเองก็มี choice มีตัวเลือกเหมือนกันนะแต่ว่ายังมีคนนึงที่ทำให้คุณแบบรู้สึกแบบใจคอไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันทีนี้ขอดูสถานการณ์ในช่วงวันที่1ถึง15หน่อย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนช่วงวันที่1ถึง15ธันวาคมนี้หน่อยนะคะ ย้ำนะคะ ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นชาวธาตุน้ำเองก็ดีหรือเป็นชาวสองชาวธาตุน้ำเองก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันไว้ด้วยนะคะ ไม่เอาผลของการทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากันเนาะในส่วนนี้โบต้องขออนุญาตบอกในเชิงที่ว่าการทำนายของเราค่ะเป็นดวงรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้เป็นดวงของคุณเองแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดของคุณ และคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวโดยการแอดไลน์ ID ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมาดูจะดีกว่านะคะ หรือไปดูกับหมอดูที่คุณไว้ใจด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะ ทีนี้ผลของการทำนายในช่วงวันที่1ถึง15ธันวาคมเนี่ยไพ่กำลังบอกกับชาวธาตุน้ำว่า ชาวธาตุน้ำอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้วทำให้คุณรู้สึกใจร้อนใจคอไม่ดีไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ดูเหมือนกับว่าคุณจะทำความเข้าใจกับมันได้นะคะ จะปรับจะเปลี่ยนจะจูนมันได้นะคะ จะพยายามโอนอ่อนนะคะ ต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ต่อให้คุณกับเขาจะมีความต่างกันหรืออะไรใด ๆ กันก็ตามนะคะ มันจะมีการค่อยๆพูดค่อยๆคุย ค่อยๆสื่อสารกันเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่ามันมีการหายไปจากชีวิตกันนะหรือถ้าเกิดว่ามันมีการแบบเงียบไปๆมาๆอะไรใด ๆ ก็ตามนะคะไพ่มันบอกในเชิงที่แบบว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้คุยกัน เดี๋ยวคุณก็จะได้เจอกัน เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ ก็สำคัญกับชีวิตคุณนะ ก็ยังไม่ได้อยากให้เขาหายไปหรอกนะ มันมีทั้งหนึ่งไม้เท้าทั้งหนึ่งเหรียญน่ะ เออ มันมี passion ต่อกันอยู่ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลือกโดยการตัดไปเลย มันอาจจะไม่ใช่ผลดีต่อใจคุณ คุณก็เลยเลือกที่จะปรับตัวเข้าหาเขา หรือเลือกที่จะทักไปหาเขาก่อน คุยกับเขาก่อนตกลงมีข้อเสนอนู่นนั่นนี่กับเขาก่อนในความสัมพันธ์ มันเป็นในลักษณะนี้ ทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณหน่อยค่ะว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงแล้วเขาคือใคร คู่กรณีของคุณเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง พลังงานไพ่ใบแรกคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษได้นะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรมีนกรกฎพิจิกได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นธาตุน้ำเหมือนคุณเนาะมีนกรกฎพิจิกเมษค่ะพฤษภกันย์แล้วก็มังกรตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข1เยอะๆเลข0เยอะๆเลข4เยอะๆเช่นเกิดวันที่1วันที่4 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ20 21 24เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข1เลข0เลข4อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ พลังงานเขาขึ้น The Emperor นะคะนั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง และเขาค่อนข้างที่จะควบคุม control ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยตัวเองพอสมควรอีโก้ค่ะอีโก้จ๋าๆเลย ถ้าเกิดว่านี่เงียบไปคุณจะมีความรู้สึกว่าไอ้นี่มันตุยเย่ยังวะจริงๆเขายังไม่ตุยนะคะ เขายังไม่ตุยบางผู้บางคนในที่นี้ กรณีแรกอาจจะมีคนของตัวเองแล้ว ซึ่งปักธงซึ่งจริงจังไปแล้วด้วย เช่น อาจจะมีครอบครัวแล้วมีลูกมีบุตรแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ หรือกรณีที่ 2 คนคนนี้เลือกที่จะอยู่คนเดียวเลือกที่จะอยู่กับครอบครัว และยังไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรัก เขาคิดว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่เขาพร้อม ความรักค่อยพร้อมไปกับเขาก็ได้ ยังไม่ได้เร่งรีบเรื่องความรักแต่ถามว่ามีความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณไหม ก็มีค่ะ มันมีความรู้สึกที่ดีๆในนั้น แต่อาจจะเป็นความรู้สึกดีๆที่ยัง take action อะไรไม่ได้ เพราะอย่างที่โบบอกไปบางผู้บางคนอาจจะมีคนของตัวเองแล้ว หรือแม้แต่บางผู้บางคนอาจจะอยู่ในลักษณะของคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่อยากมีคนเอาอกเอาใจเชิงครอบครัวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อยากให้ชาวธาตุน้ำใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันเนาะ ขอดูคำแนะนำผ่านหน้าไพ่หน่อยค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร The World โอเค ไพ่ใบนี้ทั้ง6ใบนี้นะคะกำลังบอกว่ามันมีคนเบื่อที่จะทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้พอสมควรแล้วก็เบื่อที่จะอธิบาย เบื่อที่จะพูด เบื่อที่จะบอกนั่นหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นฝั่งคุณที่ พยายาม ปรับเข้าหาเขาเชิงที่จะให้เขาแบบเข้าใจคุณ บอกเลยนะคะว่าคนคนนี้จะไม่พยายามเข้าใจคุณ เพราะมีอีโก้และเห็นแก่ตัวพอสมควร แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในลักษณะที่ว่า เป็นฝั่งเขาที่ พยายามอยากจะให้คุณห่างออกไปจากชีวิตเขาอันเนี้ยก็เป็นไปได้ เพราะว่าดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองดูไม่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใครโบเห็นในลักษณะนี้ แต่ถามว่ามีความรักความรู้สึกดีให้ไหมใช่มีความรักความรู้สึกดีให้ แต่ว่าอยากอยู่คนเดียวก่อนได้ไหมถ้าเธอรอไหวเธอรอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นประมาณนี้เกิดขึ้นเลยโบไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรแต่ว่ามันเห็นในลักษณะที่ว่ามันเป็นไพ่เหรียญขึ้นมานะคะไพ่ passion เรื่องครอบครัวมาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องครอบครัวอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้คือในลักษณะของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาต move กันไปต่อที่สถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างนะคะ สถานะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ค่ะชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ สถานะความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวธาตุน้ำค่ะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะไพ่ใบแรกขึ้น The Hangman ไพ่ใบที่2ขึ้น Queen's Cup นะคะไพ่ใบที่3ขึ้น5ดาบนะคะ ก่อนหน้านี้มีการแบบ ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่า มีการแอบส่องแอบดูพฤติกรรมของกันหรือเปล่า จับผิดคิดลบหึงหวงรวมทั้งบางผู้บางคนคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบว่าอาจจะคิดเยอะคิดมากเรื่องลูกเรื่องบุตรอาจจะคิดเยอะคิดมากเรื่องการตั้งครรภ์อาจจะคิดเยอะคิดมากเรื่องของคนในครอบครัวที่บีฟอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามาที่คุณแล้วทำให้ตัวของคุณเองรู้สึกอึดอัดและมีความรู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่ได้ 100% เลยจะบีฟทำไมจะทำให้รู้สึกอึดอัดทำไมนะคะมันมีในลักษณะนี้ด้วยแล้วก็มีใครคนใดคนหนึ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ทำให้อีกคนหนึ่งคิดถึงมากๆและต้องแอบส่องแอบมองนะคะเดินออกมาในที่นี้อาจจะเดินออกมาแบบสิ้นเชิงก็ได้หรืออาจจะแค่ ถอยกันมาคนละก้าวแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะทีนี้ไหนขอดูสถานการณ์ในช่วงวันที่1ถึง15หน่อย สถานการณ์นะคะในช่วงวันที่1ถึง15นะคะธันวาคมไพ่กำลังบอกในเชิงที่ว่าตัวของคุณเองนะคะจะไม่ว่าจะเจ็บจะปวดแค่ไหนกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณก็พร้อมที่จะ เดินหน้าง้อเดินหน้าให้ความสำคัญกับเขาแล้วก็เดินหน้า take action ให้เขารู้ว่าเรารักเธอนะ เราอยากมีเธอนะเราต้องการเธอนะต่อให้เธอจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเรารับได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการรับได้ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ในเคสของคนที่ ไปเจอความสัมพันธ์ลับๆมาหรือในเคสของคนที่ไปเจอในลักษณะของความ toxic อะไรใดๆมาเกี่ยวกับคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวก็ตามมันจะมีการที่ตัวของคุณเองอาจจะเดินหน้าเข้า take action เข้าหาคนที่คุณรักก่อนเพื่อที่จะให้เขารู้สึกพิเศษรู้สึกดีและไว้เนื้อเชื่อใจในตัวคุณค่ะแล้วก็อยากจะให้กลับมาทำงานในความสัมพันธ์อันนี้เหมือนไพ่มันเห็นค่อนข้างชัดนะทีนี้ไหนขอดูคู่กรณีของคุณว่าเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะคู่กรณีของคุณคือใครคู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์พฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะอาจจะติดเลข4เยอะๆเลข8เยอะๆเลข9เยอะๆแล้วก็เลข1เยอะๆเช่นเกิดวันที่1วันที่4วันที่8วันที่9 10 14 18 19 20 24 28 29 30แล้วก็31เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนรถทะเบียนบ้านติดเลข1เลข4เลข8เลข9เยอะๆมันเป็นเลขที่ค่อนข้างบอกในเชิงที่แบบว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมี วุฒิภาวะในการควบคุมคนสูงนะคะมีวุฒิภาวะในการเป็นผู้นำสูงแล้วก็การที่เขากับคุณถ้าสมมติว่ามีปัญหากันเขามองว่าเขาสามารถควบคุมได้นะเขามองว่าตัวเขาเองสามารถ control ความสัมพันธ์นี้ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะเหมือนคุณกำลังอยู่กับคนที่เขาเจ้าชู้ไหมเขารักตัวเองมากๆไหมเขาดื้อมากๆไหมมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการความสัมพันธ์ในครั้งนี้ซึ่งมันก็ใช่แหละคนคนนี้มี space มี safe zone ให้กับตัวของคุณเองไม่ว่าเขาจะแต่งงานกับคุณแล้วหรือยังไม่แต่งก็ตามช่วงนี้อยากอยู่คนเดียวช่วงนี้อยากลั้นลาปาจิงโกะช่วงนี้อยากจะบริหารเสน่ห์คือชัดเจนมากว่าเขาต้องการคนที่เข้าใจเขามากกว่าคนที่จะมาเป็นคู่ครองหรือคู่ชีวิตคำว่าเข้าใจในที่นี้ก็อาจจะต้องรับเขาได้ในจุดๆนั้นจุดๆนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องการความควบคุมไงคะเพราะฉะนั้นโบดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดในเชิงนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะชาวธาตุน้ำนะย้ำนะคะธาตุน้ำว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวธาตุน้ำใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ไว้นะคะอะไรที่ดีต่อใจก็น้อมรับไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปใครที่มีความเอกับหน้าไพ่อยากจะเข้ามาดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมานะคะและที่สำคัญเลยในการดูของเราค่ะเริ่มต้นดูที่199นะคะดูแบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่399หรือโทรคุยหรือ video call จะอยู่ที่599นะคะใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้แอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของคำแนะนำกันหน่อยคำแนะนำผ่านหน้าไพ่ไพ่อยากแนะนำอะไรคะไพ่อยากแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำส่วนของคนมีคู่ค่ะไพ่ใบแรกก็ขึ้น The Tower เลยมันจะมีการกระทบกระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดกันเกิดขึ้นแหละแต่ก็จะมีใครคนใดคนหนึ่งที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็สามารถเข้าใจสถานการณ์ในครั้งนี้ได้ดีนะคะแล้วก็จะจบกันด้วยดีในเชิงที่แบบว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วมันก็จะไปในทิศทางที่มันควรที่จะไป มันจะมีการพูดจาพูดคุยในเชิงที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใส่กันแต่อย่าลืมนะคะว่าในการทุกการทะเลาะกันทุกการไม่เข้าใจกันมันก็คือการปรับเข้าหากันหรือการพยายามแบบเปิดใจให้กันและกันได้รู้นั่นแหละเพราะฉะนั้นมองในแง่ดีแล้วกันเนาะถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นในความสัมพันธ์สิ่งที่คุณจะต้องทำใจเลยก็คือ คุณเองจะต้อง move กลับมาให้เวลากับตัวเองเยอะๆและทบทวนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ว่าส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหามันเป็นเพราะเราด้วยหรือเปล่าหรือเป็นเพราะเขาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วสำหรับชาวธาตุน้ำมีความรู้สึกเอใดๆแนะนำให้มาดูกันเป็นการส่วนตัวนะคะอ่านไปก็ท้องฟึกฟากฟึกฟากไปเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยโอเค <laughs> ท้องเสียทุกคนนะอ่ะยังไงก็ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณหัวใจขอบคุณการกดติดตามขอบคุณ ทุกๆการ support เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ